เช้าเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ พาไปเดินตลาดสดวัดสหกรณ์โฆสิตาราม อาหารทะเลสดใหม่ ปู หอย ปลาหมึก ครบ ผักผลไม้ราคาถูก กำละ ห้า บาท ของกินพร้อมทาน ไก่ย่าง ขนมเพียบ ที่จอดรถกว้าง คนเยอะแต่เดินเพลินสุดๆ สายช็อปของสดต้องไม่พลาด
สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้เราออกเดินทางแต่เช้าเพื่อมาช็อปของสดกันที่ตลาดเช้าอาหารทะเล วัดสหกรณ์โฆสิตาราม ตลาดชื่อดังในย่านโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร ที่ขึ้นชื่อเรื่องของสดคุณภาพดี ราคาน่ารัก เรามาถึงกันประมาณ เจ็ดโมงเช้า บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ รถเยอะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ โชคดีที่ที่นี่มีลานจอดรถกว้างขวาง รองรับรถได้เยอะ สะดวกสบาย พอเดินเข้าตลาดมาก็พบกับของสดละลานตา ทั้งอาหารทะเลสดๆ ผัก ผลไม้ ขนม ของใช้ในครัวเรือน เรียงรายสองฝั่งทางเดิน กลิ่นหอมๆของไก่ย่าง กล้วยย่างก็ลอยมาเตะจมูกทันที มาดูราคาคร่าวๆกันครับ ของทะเลสดๆ ราคาน่าสนใจมากครับ ปลาหัวตัดตากแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ปลาสลิดกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ปลาหมึกสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย บาท ปลานิลตากแห้งกิโลกรัมละ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท ปูใบ้สด กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หอยแครงสด กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หอยแมลงภู่ลูกโตเนื้อแน่น กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ปลาอินทรีสด ขายขีดละ สี่สิบ บาท ปลากด กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ปลาทูบ้านเรา กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ปลาเก๋าทะเล กิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท ปลาฉลามหูดำ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนผักสดนั้น ราคาน่ารักมาก เริ่มต้นเพียงกำละ ห้า บาทเท่านั้น มีทั้งหน่อไม้สด ใบมะกรูด ใบย่านาง เผือก กิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงไทยก็มีครับ ผลไม้ก็หลากหลาย เช่น มะละกอสุก ลูกละ สิบห้า บาท แก้วมังกรกิโลกรัมละ สิบห้า บาท มังคุด ทุเรียน เงาะ ก็มีให้เลือกเพียบ อาหารพร้อมทานก็ไม่น้อยหน้า ต้ม ยำ แกง ต่างๆ มีให้เลือกมากมายเช่นกันครับ ไก่ย่างหอมๆ ไก่ทอดร้อนๆ กล้วยย่าง ข้าวเหนียวย่าง ขนมพื้นบ้านมากมาย ใครที่กำลังมองหาของสด ของดี ราคายุติธรรม ไม่ควรพลาดตลาดนี้เลยครับ ตลาดเปิดเฉพาะเช้าวันอาทิตย์ ใครสนใจ แนะนำให้มาเช้าหน่อย จะได้ของสดดี ราคาสบายกระเป๋า
เขาเรียกไตฟู เอาเลยอ่ะจะดีอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปคืนนี้ก่อนนะ
เค็มจืดเลยค่ะ ชิมดูชิมได้เลย ที่อื่นไม่รู้แต่ของเราไม่เค็ม เอาสะอาดด้วย เดี๋ยวเพื่อนจะเอาหรือเปล่าเดี๋ยวโทรถาม
ใบยะนางก็มีนะจ๊ะ ใบกะบูก็มี
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเต้ยกะมิตร Channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ